พี่แอนแนะนำตัวหน่อยครับ ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ชื่อนัชยาบุญมีค่ะ
ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย
ที่นี่ที่ดอยเต่าค่ะ
ครับ ความในใจอะไรอยากจะพูดถึงสวนลำไย สวนนี้กับผลิตภัณฑ์ที่ใช้ที่
อ๋อ ครั้งแรกนะคะ ก็คือทดลองเอาปุ๋ยมาใช้ พอดีว่าไปขายผลผลิตเนาะไปขายผลผลิตแล้วทีนี้ก็เจอ
โอ้เดี๋ยว
น้องเขาอธิบายเกี่ยวกับปุ๋ยเกี่ยวกับยา ก็เลยเอาลองเอามาใช้ค่ะ อันนี้คือใช้ปุ๋ยไปครั้งหนึ่ง ใช้ยาไปครั้งหนึ่ง เห็นผลเลยค่ะ ลูกโตขึ้น ลูกเสมอ ตกใจนี่คือยังไม่ครบ7 เดือนนะคะ6 เดือนกว่า จะได้เก็บผลผลิตแล้ว ค่ะ
ปกติรอบในการเก็บผลผลิตไปขายเนี่ย ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
7 เดือนค่ะ
7 เดือนจากที่ ติดช่อเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ นับจากติดช่อเป็นลูกเล็กๆ หนูจะนับจากลูกเล็กๆมา
ครับ
ค่ะ แต่นี่จะได้เก็บก่อนนี่คือ6 เดือนกับประมาณ 14 วัน
อันนี้ ลูกได้ขนาดแล้วระดับ
ค่ะ
AA แล้วเนาะ เป็นไงครับมีความประทับใจแค่ไหน
ก็ประทับใจภูมิใจมากที่ตัดสินใจ ทดลองใช้ และจะใช้ต่อสวนต่อไป
มั่นใจใช่ไหมครับว่าผลผลิตออกมาแบบนี้นี่คือ เป็นเพราะผลิตภัณฑ์ที่ถืออยู่นี่
เป็นเพราะผลิตภัณฑ์ที่ถือ
ครับชื่ออะไรครับนั่นผลิตภัณฑ์จำได้ไหม
ไคโตซานนะคะ กับ พลังเพชรค่ะ
ครับ
789 พร้อมกับปุ๋ยจักรวาล
มั่นใจใช่ไหมครับ
ค่ะ
ให้กี่คะแนนครับ
นู่นแหละค่ะ 99% ถึง 100 เลยค่ะ
<laughs> นี่ผมได้จ้างไหม
ไม่ต้องจ้างนะคะ เพราะว่าเห็นผลทันตาเลยค่ะ ถ้างั้นไม่เรียกพี่เขามาดูนะคะ เพราะแปลกใจมากเลยค่ะ
คือปกติถ้ารอบอย่างเงี้ยถ้าไม่ถึงขนาดเวลาที่จะเก็บเนี่ยมันจะได้ขนาดประมาณเหรียญ10หรือยังหรือว่าประมาณเหรียญไหนฮะ
ก็ปกติก็เก็บก็คือประมาณ บางลูกมันก็มีเหรียญ10บางลูกมันก็มีเหรียญ5แต่นี่ดูแล้วก็คือเหรียญ10ได้เลย
เป็นพื้นเหรียญ10แต่เกือบทั้งหมดเนาะ
ค่ะเป็นเพื่อนเลยค่ะ แทบจะไม่ได้เอาทิ้งเลยค่ะ ปกติแล้วทำลำไยมาก็ไม่เคยเห็นลูกจะโตขนาดนี้เนาะแต่ทีนี้ตัดสินใจใช้ปุ๋ย กับ ชุดยาตัวนี้
ครับ
เห็นผลทันตาลูกเสมอ ค่ะ มั่นใจค่ะ ใครอยากทดลองใช้ติดต่อได้นะคะ
ครับพี่แอฝากเบอร์โทรหน่อยครับเผื่อมีเกษตรกรท่านอื่นอยากจะสอบถามหรือใช้ครับ
ค่ะใครสนใจ ชุดปุ๋ยและชุดยานะคะ ติดต่อได้เลยค่ะ 0927374018 ค่ะ
ครับที่ไหนครับ
ค่ะดอยเต่าเลยค่ะ บ้านหนูเลยค่ะ บ้านแอ้นะคะ
ครับขอบคุณครับพี่แอสวัสดีครับ
ค่ะ